ถูกแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์สิทธิ์ชัยต้อกินนะครับสปกสม6กลุ่มบีนะครับ
เออแต่งตัวอย่างเงี้ยทัน
วันนี้จะมาอธิบายใบงานที่ 5 นะครับ
สะพายกระเป๋าซื้อหน่อยยังไหน
เรื่องการควบคุมแบบ
ก็ดีนะไม่ใช่ใส่เกงยีนพายมันเสือเกงยีนมันเป็นถ้าเกงยีนต้องเป็นเสือเข้มเว้ยถึงจะเข้า
Jogging to output นะครับ วงจรการใช้งานนะครับ ลาย1 เส้นสีน้ำตาลคือลาย1นะครับ
ดูดิ
มาเข้า power supply นะครับออกจาก
มันต้องเป็นเดฟไงกางเกงยีนเข้าใจไหม
power supply นะครับ ไปเข้า L1 นะครับของ PLC นะครับ Input นะครับ แล้วก็มาเข้า Relay นะครับ ขาที่ 8 นะครับ ขาที่ 8 นะครับ ออกขา 12 นะครับ สายที่เหลืองนะครับ แล้วก็สายที่เหลืองนะครับ มาเข้า Magnetic นะครับ แล้วก็ลายนะครับ มาเข้า Relay ขาที่ 8 นะครับ ออกขา 12 เหมือนกันครับ แต่อันนี้จะเป็นสายสีม่วง มาเข้า Magnetic ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นสาย neutral นะครับ สายสีฟ้า จะมาเข้า power supply นะครับ ออกจาก power supply นะครับ จะมาเข้า magnetic นะครับ แล้วก็ออกจาก magnetic จะไปเข้า magnetic อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ออกจาก magnetic จะไปเข้า L2 นะครับ ของ input นะครับ เข้า input นะครับ เข้า L2 input นะครับ แล้วก็ออก
อ้าว
ตัวไหน
แล้วก็
ถ้าจะซื้อ
ต่อไปนะครับ V บวกนะครับ
แบบไอ้ร้านจะคุ้มหรือซื้อแบบ
ไม่มันอยู่
ออกจาก power supply นะครับ
ที่ความชอบเว้ยเพราะเขาชอบแบบเนี้ยเขาชอบแบบน้ำหนักมือ
ลงมานี่นะครับมาเข้า
ไม่ชอบอันใหญ่อะ
มันดีกันยังมันดีต่างกันยังไง
ของ common นะครับ
ก็คือ
ฝั่ง output นะครับ
เออดูดิ
สามารถเปลี่ยนหัวอะไรก็ได้
เออ
แล้วก็สายสีแดงนะครับ
อันนี้เป็นแดกอะไรแดก
ออกจาก
แจ็คเอ็ก
common นะครับ มาเข้า common อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็สายสีชมพูนะครับ
แจ็คเอ็กฮักเออมันจะมี
ออกจาก common
ไม่รู้ผมอยากเล่นเหมือนกันแต่
output นะครับ มาเข้า relay นะครับ ขา 14 นะครับ
ถ้าอยากเล่นอ่ะ
แล้วก็ต่อไป V ลบนะครับ
ถ้า เอาง่ายๆ
ออกจาก power supply นะครับ มาเข้า
เองเล่น TikTok
relay ขา 13 นะครับ แล้วก็ออกจาก relay ขา 13 มาเข้า relay ขา
เออ
13 อีกอันนึงนะครับ
อยากรู้ว่ามันเนี่ยมันดีแบบซื้อดีแบบคุ้ม
แล้วก็ ออกจาก relay ขา 13 อีกอันนึงมาเข้า
ถ้าดีคุ้มอ่ะ
common ฝั่ง input นะครับ PLC
แต่ไฟฟ้ามันแพง
เอาตัวใหญ่ ตัว
ต่อไปนะครับ สายสีเขียวนะครับ
กว่า มันก็เล่นได้แล้ว เนี่ยตัวเนี้ยมันก็เล่นได้หลายตัวเลยนะ
common ของฝั่ง input นะครับ มาเข้าสวิตช์สีเขียวนะครับ
เอาง่ายๆอ่ะ
แล้วก็
แค่เองคือยัง
01 ฝั่ง input นะครับ
เองสูบบ่อยปะ
ไม่ค่อย
ออกจาก 01 input นะครับมาเข้า
ถ้าไม่ค่อยบ่อย เอาแค่ช่วง80
สวิตช์สีเขียวนะครับ
พออย่างเช่นอ่ะเนี้ยถ้าจ เป็นแจ็ค3 แจ็ค3 ก็คือ
แล้วก็ต่อไปนะครับ
ตัวนี้
สายสีเขียวนี่นะครับ
แจ็คจะเป็นกล่องคล้ายๆเนี่ย
ออกจาก Common
จะเป็นอย่างนี้เลย
Output นะครับ
ยื่นตรงนี้
มาเข้า
ตรงนี้มันจะยาวยาวนิดนึง
ขา 14 นะครับที่รีเลย์นะครับ
แต่รูปร่างคล้ายกัน
มันใหญ่
โอเคครับจบแล้วครับต่อไปเราจะมาดูโปรแกรมนะครับ
สุดเลยนะ จะมี อันนึงที่สูงสุดเลย ที่เป็นโอเมก้านี่
โปรแกรมนะครับ ใบงานที่ 5 นะครับ
ห้ามคนที่เพิ่งเล่นมันเล่น
กดสวิตช์ Input นะครับ 0.00 นะครับ Output 100.00 นะครับทำงานเมื่อสวิตช์ เมื่อปล่อยสวิตช์นะครับ Input
สดเนี่ย
0.00 นะครับ Output
เองเอานิ้วไปจิ้มเสียบไฟแล้วมันเข้าตัวเลยล่ะ
100.00 ก็
อันนี้คือ
จะหยุดทำงานได้นะครับ
เราจะ ไฟจากฐาน
แล้วก็กดสวิตช์ Input
เข้าตัวลวด
0.01 นะครับ Output
ไม่ผ่านอะไร
100.01 นะครับทำงานเมื่อปล่อยสวิตช์ Input นะครับ
จะแรง ตามแบบ
ตามเรากด
แล้วจะไม่มี
0.01 นะครับ Output 100.01 นะครับ
กระแสไฟ ว่าถ้าช็อตก็คือระเบิดอย่างเดียว
ก็จะทำงานนะครับ ก็จะหยุดทำงานนะครับขออภัย
ไม่มีอะไรช็อตคือระเบิดอย่างเดียว
จบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ
แตก